ซอยหูหมูครับน้องยังก่อนเหรอ
น้องเม่นครับ
น้องเมียนเนาะครับเนาะ น้องเมียนเนาะ
ทางขอนแก่นทีมงานเบียกนะครับ
ทีมงานเอิดเบียกครับมันมาเล่นน้ำกันนี่
คนแหลมมาหรอ
พ่อผู้สาวอะไรครับ
อันนี้น้องยังก่อน
น้องแบทครับ
น้องแบท น้องเคน้องแบท วันนี้มาเล่นครับทีมงาน <coughs> มาวันผลเมืองครับนายออนทัวร์ครับวันนี้
ครับ ขอบคุณหลายครับที่มาเยี่ยมยาม
แมน มาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ฮอดบ่ครับ
มาเป็นพี่เป็นน้องกันเยื่อเอาเยื่อเอา มาหอยเยื่อเอาอีกเด้ มาเยี่ยมยามกันเนาะครับ
ถามข่าวอยู่บ่
อย่าถามข่าว
ต้องเจ็ดเบิ่งนี่ครับต้องถาม
ถามข่าว
ถามข่าว
เขาในลำซ่า ข่าวหน่อยลำกล้วย
เดี๋ยวเด็กๆก็มาครับมื้อนี้
ครับผม ได้เลยครับ
อ่า
ไอ้เบ้านี่ไอ้
ไอ้เบ้า
สวัสดีครับ ครับผม
มื้อนี้มารวมตัวกันครับมื้อนี้นานๆทีมารวมตัวกันครับ มันจัง สนุกสนานกันครับ
ที่ก็ ตั้งนำเสนอ แนว หาอยู่หากิน คนละอย่างกันครับ บ่ได้มารวมตัวกัน ปานใด
แมน <coughs> มาวันนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยครับวันนี้
ครับ
น้องเคน้องอันนี้มาเยี่ยมมายามกันกัน มีความสุขครับมื้อนี้อย่าคิดอย่างมากมาย บ่ ซิมซิมเอาเคซิมก่อนเอา
ครับไอ้
ซิมเอา
เป็นไงมากบ่
อันนี้ไม่ได้มักนะเพราะว่าซุ้มไอ้เฮ็ดแก้วจังซี่เราก็คือบ่ได้มักเลยนะ
อ๋อผู้อย่างอย่างแซ่บๆครับผม
กรอบๆเนาะ
ครับไอ้บ้า โอ้ครับผมครับ
<laughs> อันนี้
ลูกโดดครับ
อันนี้กินติ้งหู
มันเอาเกินลูกโป่ง ถึงแก้วไว้
เดี๋ยวเราก็เสียบไป
โอ้สามเฮาคือวือวือวือจังซี่วะ ไปทางเขาแล้ววะนี่
บัวครับมันติดพัดลมครับ
บ่
เปิดแอร์แห้ง
บ่ คือบ่ วันยำยางลงสีไปเนี่ย
มากไว้นะโอ้เป็นเด็ก
ครับ
เด็ก
ว่าสกัดดาวลงเลย นี่ครับสิห่อได้ป่ะสิเล่นเมียงห่อได้ป่ะเนี่ย
เรียนครับ ใบสมนุ่มดีกว่ามั้ง
มันสมกับวด
เบิ้งนายตัวคนติดคอ
ห่อนะครับ
ด้วยใบคุณเลือดนะครับ
ใบคุณเลือดครับ เขาห่อของนี้ขึ้นเนียงเนียงเนียงเขาสิรถ
อ๋อมีเนียงความ ครับมันอยู่
ก็ต้องเนียงเลยเฮ้ย นี่การลนละ เขาต้องกินสีครับ
โอ้ย่ำ ตรงย่ำนะครับ
ก็แซ่บตัวดังฮื้อนะ
ให้ผมขอเจียวนะครับ
ครับผม ห่อแบบนี้ เฮ็ดคือกันครับอัน เนื้ออีกอันหนึงครับผม
เนื้ออย่างเนื้ออีกนึง
จ้า นี่แหละครับเข้ากันมายังครับกับหนัง
มาเขาเอ็นไว้เนี่ย
เริ่มเสีย
จะหอมหอมใบ
แมน
ใบคุณเลือด สุดยอด
เริ่มใส่น้ำเปล่า ใส่ตองพริกมัน
ว่าแล้ว ยำแล้วรู้สึกว่ามันติดแข้วนะ
อะไรติดแก้ว
คุณเลิศ
ครับครับ นะเครื่องเทศมึงละ
ไก่ครับ โอ้ตัวสับตัวหน่อยๆตัวพี่แก้ววะ
แล้วเจ้ากินแล้ว
นะครับซิม
เจ้ากินแล้ว
บอกผู้ใดกล้ากินก่อนอาจารย์วะ โอ้ มาอยู่อ่ะ
นะครับ
แซ่บ
เอาเลยครับ
ไม่กลางอ่ะ
นะครับทิปเขาออกมาเนาะนิดหนึ่งเขาว่าหรอ
นะครับมื้อนี้ขอจาก10 นาทีนะครับมื้อนี้ น้องๆมายามครับมื้อนี้ อุ่นใจครับมื้อนี้
ทีมงานขอนแก่น
ต่อไปให้อยู่ใกล้ครับ ต่อไปที่มาอยู่
แมนครับ
เนี่ยก็
น้องซี
หนองสีหนองสีเนาะมาอยู่หนองสีมาฝึกงานอยู่หนองสี วันนี้นี่มาพ่อกันดูครับวันนี้ ตอนรับแบบพี่แบบน้องเลยครับ
ครับ
มาครับมา
ถ้า หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
กำลัง ช่วงเมนูป่าครับช่วง
แมน
เพราะว่า อากาศ เป็นน้ำแห้ง
รสชาติคือเขาน็อตเอ้288นี่
แปดแปด
288เดี๋ยวพามวนเดี๋ยวอัดคลิปเราก่อน เดี๋ยวพาเต้นโฮเซลกัน เขตนี้บ่มีหยัง
กับมีอันเดียวละครั้งรวม
ครับ
น้องเม่นครับกับน้อง
อย่างโดยน้องเม่นบ่
ครับแม่นครับ
อันนี้น้องยังไงได้หมวก
น้องไหนน้องไหน
บอกมันน้องเป็ด
น้องเพชรโอ้โหมองหม่ำใหญ่ว่ะ
พกหม่ำมาเพิ่ม
ทุกคนก็ถามมามองหม่ำใหญ่ว่ะ
ใกล้กับแซ่บๆครับผม
ครับบรรยากาศครับ
กับแจ่ม
อยู่หลังบ้านนั่งกันทั่วแล้วครับมื้อนี้
มันเราไฟมาตีความได้
นี่เลยครับคือกินกันประจำครับเพิ่น เตรียมไฟเตรียมหยังเรียบร้อย
ครับน้องแบ็คครับแบ็คครับผมแบ็ค
ไม่ควรนะ
ฮะ แบ็ค
ปทุมอันโครงการอีพิกครับ
อ๋อ โอ้เนี่ย โอ้เลยสละเอียเอาแทน เอาแตะ
เกี่ยวยังกัดไว้กันเมื่อ
ครับสิมีโครงการสิไปเฮ็ดอัน ร่วมทำบุญครับผมบริจาค
บริจาคบริจาค
เฮาอ่ะ
ครับบริจาคเป็น เดี๋ยวไอ้ทั่วเพิ่นสิพาไปเองครับเดี๋ยวสิพาไปทายเบิ่งครับก็คือ
ครับ
เพราะว่า เรา เรียกลูกผู้เดียวบ่ครับไอ้ครอบครัว
ลูกไปสองคนลูกอีกคนนึงพิการ
โอ้
มีว่าจ้ะ
ลูกสองคนล่ะแต่เพิ่นหาเงินผู้เดียวบ่ครับ
หาเงินผู้เดียวหาเงินผู้เดียว
ลูกสอง
แต่ว่าเงินเพิ่นซ้ำเถียงนาเนาะสิบอกนะครับสิบอกฟัง
คือเนี่ยที่ผมจะเฮ็ดโครงการก็คือคุยกันกับนายทั่วอยู่ครับว่าสิไป
เราไปแท้บ่ วันเสาร์อาทิตย์นี่แหละ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ไปแท้
คือสิเฮ็ด ร่วมบริจาคนำกันครับคือ
แม่น
คือ
5 บาท 10 บาทก็ซอยกัน
สิไปสร้าง ยังเพิ่นขาดแคลนหยังนะครับคือสิไปเฮ็ดให้เพิ่นก็คือ
แม่น
จะเป็นโครงการที่ดีครับผมกับ ของช่องคนอีสานครับ กับนายทั่วครับผม
แม่น
สิเฮ็ด คือว่าคุยกันโดนแล้ว
มีหอบไหมเพียน เด็กแรปในเวลา
นั่นล่ะครับ
สไลด์ยานเพียน
ทู
สไลด์ครับ
เดี๋ยวถ้าลง คลิปดีแล้วก็หันสนใจก็ ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วม <coughs> ร่วมช่วยกันแมนแมนแมนครับ แมน อันนี้ก็ <coughs> ต้องขอบคุณน้องที่มายามนะครับน้องยังก็
แบทครับ
แบทโอ้ยลืมอยู่เลยห้องซื้ออย่างอยู่ แบท
ว่าแบทว่านี่ละโอ้ครับ
อ๋อ
แบทครับแบทครับผม
นี่ครับ
แฟนคลับมาจากขอนแก่น
กับน้องยังก็
น้องมิ้น
น้องเม่นเนาะน้องเม่น
มาแล้วมาได้ทั้งคนเดียว
อืม
ครับน้องที่เพิ่น
โอเค
น้องที่เพิ่นพักผ่อนครับ
เออแม่นแม่นเอาน้ำไปซุปนะ เดี๋ยวให้พักผ่อนนี่แหละเพราะว่าไปเที่ยวตะวันแดงกับซอดแจงเนาะ แม่น
นี่แหละครับแบบนี่แหละครับม่วนๆครับ
มวนมวนมวนครับมวนมวน
ก็ขอบคุณ
ผม
นายทั่วครับ
เฮ็ดมาอยู่ครับร้านอีเกิ่งมุ้ยอยู่ครับ
ครับ ครับ อันนั้นก็
ร้านอีเกิ่ง
โอ้ย <laughs> เขาไปเรียกเป็นงานโอ้ยกูนั่งกันสมองอย่างวะ
เอามันจะตะวันแดงเนาะ
ว้า
เอออีเกิ่งมุ้ย
นี่เกิดนี่ครับอาหารการกินมื้อนี้นะครับ
ครับ
โอ้กูเป็นนายดีวะ สมองกูเรียนหน่อยนาทีเดียว เอาไปอัพคลิปด้วยเหรอ
บอมันสายอยู่
ไอ้นายครับคลิปนี่
บ่เอาไปอัพ
นี่ครับแบบนี้ครับ
เท่าไหร่
ขอบคุณ
อืม
ครับผม เดๆครับผมจากเกียรติไตครับ
ดีครับดีครับ
จากเกียรติไต
พวกยืนปุ๋ย
บ่เลย
ใส่หยังกะงามด้วยครับปุ๋ยตากระต่าย
คุยตาย
เพราะว่าสิไปขออัน
ใส่เป็ดเงี้ยนงามบ่เฮ้ย
ขออันโปรโมทให้เพิ่นอยู่ครับ
มื้อนี้มารวมงานกันอีกนะครับ กับลูกเอิ้นกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับบ่าวไทยบ้านนะครับ
ห่างหายไปโดนครับ
ห่างหายไปโดน
ไปไสครับอยู่แถวบ้านนี่แหละ
แต่ว่าบ่ได้เครียดสั่งหยังกันนะครับขอแก้ข่าวแบบว่า ต่างคนต่างเฮ็ด คลิปนะครับนำเสนอนะครับ ก็เลยว่า
นำเสนอคนละทาง
เอาคลิปง่ายดีกว่าเขาจะมาพอกันที่ยังแฟนคลับมาเขาจะมาพอกันนะสินะ เนาะมันยังคลิปมันจะบ่ซ้ำกันเด้
แม่
ถูกต้องปะ แม่นแม่นแม่นครับนี่ครับขอให้ ทราบข่าวไว้นะครับ แถลงข่าว
แถลงข่าวช่อง 3 เข้าครับ
เอาไม่สนเกี่ยวนะครับ
ครับติดตามนาย ออน ทัวร์ไหมครับคลิปหน้าครับอย่าลืมครับ
อย่าลืมคนอีสานนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ติดตามนะครับคนอีสานมาพันเมืองครับ
ครับ อย่าลืมครับอย่าลืม น้อง
ไอ้ครับ
อย่าลืมกดไลค์
แต่ว่าพวกผมเสียมารยาทได้ครับมือนี่บาดเลยเพราะตัววิลีพวกไปแล้วครับ
บอก
ครับ
ไปยัง
ไอ้เป็นพวกไปแล้ว
นั่นน่ะเด็
งานกลับแล้ว
เอา
โอ้โอ้
ผู้ใดครับ
ผมพวกผมสองคนขับเดินมาอยู่ครับ
โอ้ครับครับครับ
บ่ได้